อันนี้เป็นการบังคับให้ทำนะครับ ไม่ทำจากใจ วันนี้ก็ มาอยู่ที่ชั้นของ โรงหนังนะฮะนี่ดูหนังกันต่อปะเนี่ย ใช่ป่ะ ไม่ดูเหรอไปไหนอ่ะ กลับบ้านนอนอ๋ออายุเยอะแล้วรีบนอนนะฮะ แฟนคลับผมก็ค่อนข้างที่จะมีทุกเพศทุกวัยนะครับมีน้องๆที่น่ารักด้วยวันนี้นะครับผมก็ดีใจมากเลยมีน้องๆมาดูให้กำลังใจนะขอบคุณมากนะ ปกติพี่กันก็มีแต่แบบนะฮะ แม่ๆมาดูนะครับผมวันนี้ก็ดีใจ ขอบคุณมากนะครับผม ด้านหลังทักทายกันหน่อยแล้วนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับนี่มีคนพาลูกมาด้วย จับมือจับยังไงถึงอ่ะนั่นน่ะ โอเคครับ ครับจับหมดเลยไหมล่ะ นะครับก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับผมที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานนะฮะ Valentine Love Song Story นะครับผมก็เชื่อว่าเป็นงานประกวดร้องเพลงที่ ผมรู้สึกดีใจนะครับที่วัยรุ่นไทยสมัยนี้เนี่ยคือมีความสามารถมากขึ้นแล้วก็แอบทราบมาว่าหลายๆคนเนี่ยร้องเพลงเพราะมากๆเลยใช่ไหมฮะเพราะว่า อันนี้มีกี่คนที่ผ่านมาประกวดกี่คน19 คน นะ49 คน49 คนนะครับผมก็ โอ้โหกรรมการนี่คือหนักหนาสาหัสนะฮะแต่ละคนเชื่อว่าก็มีความสามารถที่หลากหลายแล้วก็มีสไตล์เพลงที่แตกต่างกันไปแล้วก็ขอให้แต่ละคนนะฮะมุ่งมั่นในความฝันแล้วกันนะครับผมเวทีนี้อาจจะไม่ได้นะฮะไม่เป็นไรครับเวทีหน้าก็มาประกวดใหม่ได้อย่างผมเองเนี่ยนะฮะเคยประกวดมาหลายเวทีมากๆตั้งแต่เด็กๆเลยนะฮะประกวดครั้งแรกประมาณอายุ7 ขวบ7 ขวบนี่คือมือนี่คือร้องเพลงแล้ว เงี้ย สำลักน้ำลายด้วย อีกนะ ทำไมเธอ อย่างนี้เลยคือตื่นเต้นมากผมเชื่อว่าใครที่เคยประกวดร้องเพลงครั้งแรกหรือว่าใครที่มายืนบนนี้นะฮะแล้วก็แบบไม่เคยผ่านการพูดไม่เคยผ่านการร้องเพลงมาก่อนเนี่ยธรรมดาย่อมมีการตื่นเต้นเป็นธรรมดาผมเชื่อว่า คนที่ขึ้นมายืนบนนี้ได้เนี่ยคือคุณสุดยอดมากแล้วขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดทุกคนด้วยครับวันนี้ นะครับผม เอาละฮะก็มาถึงเพลงสุดท้ายแล้วในวันนี้ นะครับผม จริงๆแล้วอยากจะร้องอีกสักแบบว่า15 เพลงอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่าคือเดี๋ยวเสียเวลาน้องต้องประกวดร้องเพลง เพลงสุดท้ายครับเพลงนี้ก็เป็นเพลงรักเหมือนกันครับเป็นเพลงรักที่บอกผ่านเวลาต่างๆที่ผ่านมาเป็นเพลงของผมเองนะครับเพลงนี้นะฮะมอบให้กับทุกคนแล้วกันนะครับผมกาลเวลาครับ เธอยังจำวันเหล่านั้นได้หรือเปล่า วันที่เราร้องเพลงด้วยกัน ให้ตรง ทีนี่
เพลงนั้นได้ไหม เพลงที่ผูกใจเราไว้ แต่วันเวลา อาจทำให้เราเหินห่างอาจลืมมันไปในบางครั้ง แต่กาลเวลา ก็ไม่ชนะทุกอย่างยังแพ้ความผูกพันที่เรามี อยากให้เพลงนี้ลอยไปอยู่ในกาลเวลา วันเวลาจะเปลี่ยนหมุนไป ให้ทุกๆครั้งที่เธอได้ยินเพลงนี้เมื่อใดให้รู้ว่ายังมีใครอีกคน ที่ห่วงเธอทุกๆเรื่องราวทุกๆความเป็นไปไม่ว่าจะร้ายหรือดี ได้ยินเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้ฉันอยู่ข้างๆเสมอเอากรี๊ดหน่อย ขอบคุณมากครับผม ฉันยังจำวันเหล่านั้นได้ดี จำเพลงที่เราร้องด้วยกัน ไม่ว่ากี่ปีกี่หนาวพัดผ่าน ฉันยังคงเก็บมันไว้ แต่กาลเวลา อาจมีที่เราต้องเหินห่างอาจลืมมันไปในบางครั้ง แต่กาลเวลา ก็ไม่ชนะทุกอย่างยังแพ้ความผูกพันที่เรามี อยากให้เพลงนี้ลอยไปอยู่ในกาลเวลา วันเวลาจะเปลี่ยนหมุนไป ให้ทุกๆครั้งที่เธอได้ยินเพลงนี้เมื่อใดให้รู้ว่ายังมีใครอีกคน ที่ห่วงเธอทุกๆเรื่องราวทุกๆความเป็นไปไม่ว่าจะร้ายหรือดี ได้ยินเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้ฉันอยู่ข้างๆเสมอ ฉันอยู่ข้างๆเสมอ อยากให้เพลงนี้ ทุกๆครั้งที่เธอได้ยินเพลงนี้เมื่อใดให้รู้ว่ายังมีใครอีกคน ทุกทีที่เธอเหงา ทุกทีที่เธอเหงา ฉันคงอยู่ตรงนี้ ได้ยินเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้ฉันอยู่ข้างๆ เพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้เธอมีฉันอยู่ เสมอ เธอมีฉันอยู่เสมอ ขอบคุณครับ